สวัสดีค่ะ Wander Warehouse นะคะ กลับมาพบกับคลิปสอนปักดวงดาว part ที่ 2 ค่ะ ใน part นี้นะคะ เราจะมาสอนปักดวงดาวลายเส้นอันนี้กันค่ะ หลักๆก็ไม่มีอะไรนะคะ แค่ทุกคนปักไปตามลำดับตัวเลขที่เห็นใน pattern card อันนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้เป็นดาวนะคะที่เราวาดไว้แล้วนะคะ แรกเริ่มนะคะก็ให้ทุกคนนะคะ ใช้ปากกาล่องหนเขียนลำดับตัวเลขตามใน pattern card ค่ะโดยใน pattern card นะคะ เราจะให้ลำดับตัวเลขมา 2 ชุดนะคะ 2 แบบ ทั้ง 2 แบบนะคะ เมื่อปักเสร็จแล้วเนี่ยงานด้านหลังเนี่ยมันจะดูเรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราเขียนลำดับตัวเลขเสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมไหมมาค่ะ แล้วก็ปักไปตามลำดับตัวเลขที่เราเขียนไว้เลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อปักจนครบแล้วนะคะ เราลองพลิกด้านหลังดูกันค่ะ อันนี้เป็นแบบที่1นะคะ จะเห็นว่าลายเส้นนะคะ มันจะต่อกันเป็นเหมือนรูปห้าเหลี่ยมค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราผูกปมนะคะ แล้วก็ตัดไหมให้เรียบร้อยค่ะ เราลองไปดูการปักอีกชุดตัวเลขหนึ่งนะคะ อันนี้เราทำการเขียนตัวเลขกำกับไว้ตามใน pattern card เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเริ่มปักได้เลยค่ะ ตัวเลขชุดนี้นะคะ จะเป็นตัวเลขอีกชุดหนึ่งที่ต่างจากตัวเลขชุดแรกนะคะ มันก็จะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันค่ะ เมื่อเราปักนะคะจนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูด้านหลังเปรียบเทียบกันค่ะ ค่ะ ปักเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เมื่อพลิกด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นชุดตัวเลขที่2นะคะ มันจะได้ออกมาเป็น2เส้นนะคะ แล้วก็1จุดค่ะ ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงนะคะ ที่ทำให้งานปักดาวด้านหลังของเราเนี่ยเรียบร้อยไม่มีเป็นเส้นทับไปมานะคะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเทคนิคปักดาว part ที่2นะคะ เรายังเหลืออีก part นึงยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีอุปกรณ์งานปักนะคะ แล้วสนใจอุปกรณ์งานปักเนี่ย สามารถติดต่อสั่งซื้อกับพวกเราได้เลยนะคะ ที่ LINE ID @wander_warehouse ที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Wander Warehouse.